เป็นไงบ้าง
เนี่ยถ้าเกิดต้นที่มันสมบูรณ์เลยนะเนี่ยจะแตกใบอ่อนอย่างนี้เลย
อืม อืมครับ
ต้นที่มันสมบูรณ์เนี่ยจะแตกใบอ่อนงาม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 อย่างนี้เลย
อืม
แต่ต้นไม่สมบูรณ์อ่ะก็จะ
ก็จะยังอยู่นิ่งๆ
นิ่งนิ่งนิ่งไม่แตก
อ๋อ นี่นะ
โอ้ทำยาก
อย่างนี้ถ้าเราใช้อัลฟาไคโตซานประคองไปก่อน
ก็ต้องประคองไปเรื่อยๆครับพี่ติ๊กครับ เพราะว่า
เพราะโรคนี้อีกประมาณสองอาทิตย์ก็ตัดได้แล้วเนี่ย
ใบใบยังมี ใบเล็กอยู่ แต่ใบยังมี ยอดเนี่ยผมว่าบางทีมันอาจจะแตกใบอ่อนอย่างสวนเมื่อกี้ครับที่ไปมาก็คือใบอ่อนแตกแต่ฉีดยาไม่ถึง
โอ้ยนี่
อ๋อ
เพี้ยเพี้ยจักจั่นกินอย่างเงี้ยครับ
ฉีดยากินอยู่แล้ว อันนี้อันนี้
อืมอืมอืม
อันนี้
อ่า แต่ว่าไอ้โซ
อันนี้แรกๆอ่ะใช่พี่จักรจันทร์กิน
ครับ แต่ แต่โซนที่โดนยา คือ คือยาโดนอยู่แล้ว คือโซนล่างๆเนี่ย
อืม อืม
ใบก็ไปต่อ ดูแลวข้างบนเนี่ยถ้าปล่อยไปเรื่อยๆ โอเค แห้ง แห้งตามอาการไป ไม่มีใบ ไม่มีใบไปเลี้ยง ดูดน้ำขึ้นไปไม่ถึงยอด ยอดก็จะแห้งไป ไม่งั้นก็คือถ้าใบอ่อนแตกมาอีกรอบนะครับ ก็คงต้องพ่นยาฆ่าแมลงกันไว้อีก
อ๋อนี่ นี่รอบหลังนี่
พ่นอยู่เลย
รอบแรกๆมันคงโดนกัดจริงๆอ่ะ
รอบแรกอะพ่นเอาเอาไม่อยู่รอบแรกเราเราเราฉีดยาไม่ถึง
อืม คือมันเหมือนแตกแตกมาแล้ว แต่มันก็ร่วงออกใช่ไหมครับ
ใบอะ
มันโดนโดนกินหมดอ่ะ
ใบมันเราเอาไม่อยู่
อ๋อครับ
มันมันเพี้ยเนี่ยเนี่ยเพี้ย
ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอก
เพี้ยไฟเพี้ยจักรจันทร์อะกินหมดไงแต่แต่แต่นี้มันเพิ่งเพิ่งแตกรอบสองละ
อืม
รอบสามมาด้วยมั้ง
เออรอบสามแล้วมันเอาไม่อยู่รอบแรก
อืมครับ
ตอนนี้ไม่น่ากลัวคิดว่าคิดว่ายัง
ยังได้อยู่ครับ
ยังได้อยู่
ใบอ่อนก็ริดมา
แต่ลูกไม่มีใบลูกมันแป๊กอยู่เนี่ยนี่มันลูกแรกนะเนี่ยแต่แป๊กอยู่แค่เนี้ย
อืม
มันไม่สมบูรณ์ไงต้นมันไม่สมบูรณ์ปีนี้เชื้อราแรงมากเลยเรา
นี่นะฮะ ต้นอื่นๆก็ยังมีลูก
ต้นดีก็
อืมต้นดีมันก็โอเคมันก็สมบูรณ์ไปเนี่ย
อืม ครับ รุ่นแรกปีนี้ก็อีกประมาณไม่ถึงเดือนแล้วก็เริ่มได้ตัดบ้างแล้วครับ
ใช่ใช่ประมาณวันที่สิบนี่แหละ
อืม ครับ
สิบเมษาก็จะตัดแล้วแต่ดูลูกที่มันสมบูรณ์เนี่ยมันแตกใบอ่อนแหลกลานเห็นไหม
อืม
ต้นที่มันสมบูรณ์น่ะมันแตกใบอ่อนเนี่ย
แต่ก็ดูแล้วลูก อันนี้คือคัดหมดแล้วถูกไหมครับ คัดขาดหมดแล้ว
ยังฮะ
ยัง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 เดี๋ยวค่อยตัดอีกทีแต่ดก
ยังครับ เอ๊ะแต่ดู ดูแล้วก็
ดกดกมากต้นมันดกทุกลูกอ่ะ
ยังไม่ครับ
ที่มันสมบูรณ์นะ
ครับ โอ้โห เยอะนะเนี่ย อืม แทบไม่ต้องคัดแล้วมั้งครับนี่ เออ
ได้ไหมแค่นี้ก็
ไม่ต้องคัดแล้วครับ
ทันนะครับ
เยอะไปเปล่า
ไม่เยอะ
ไม่ไม่ไม่ ผมว่าไม่เยอะนะครับ เทียบกับใบกิ่งที่ใหญ่อย่างเงี้ย อยู่ไปปลายเยอะ
เออ
ไม่น่าต้องคัดแล้วครับ คือถ้าสมมุติมันจะร่วงอีก ให้ ให้เป็นการร่วงลักษณะพี่ถีบน้องดีกว่า หรือน้องถีบพี่อย่างนั้นดีกว่า คือลูกแข่งขันกัน และลูกไหนดูดอาหารไม่เก่งก็ร่วงไป
อ๋อไม่ดกเหรอ
ไม่ ผมว่าพอดีพอดีแล้วครับ ถ้าดกนี่จะเป็นราวกิ่งนะ โอเค จะมี มีมาเพิ่มครับ แต่นี่ก็คือกิ่ง กิ่งบนออกเยอะ แล้วก็ออกปลายเยอะ
นี่ไม่ตัดเราต้องตัดตรงนู้น
อืม
สองลูกแค่นี้ว่าจะเอาลงมาลงเนี่ย
พูดถึงลูกต้นขนาดนี้ไม่ไม่ไม่ดกเกินครับ
ไม่ดกนะมันเก็บไว้เลยงั้นก็ตัวนี้ไม่ต้องแต่งแล้ว
งั้นคงเก็บคงไม่ต้องคัดแล้วครับ ลูกก็เลยไอ้ห้าร้อยกรัมขึ้นหมดแล้ว
เหลือเหลือแค่
ต้นนี้ก็
ทำใบแก่
โอเคแล้วนะครับ
ฉีดไอ้ไอ้
ต้นนี้ก็ ขาดแล้วคือไม่ไม่ต้องแต่งแล้วนะครับ
อ๋อลงมาเป็นสีเหรอเห็นพี่สุดท้องมาเป็นสี
ใช้เทอร่าเซนติยืนพื้นครับ
เป็นสี
แล้วก็โรคแมลง ตามอาการ
ไม่ให้ใบแก่เร็วอ่ะจะให้ใบต้องมันต้องให้ใบแก่เร็วไง
นี่เข้าเข้าระยะใบแก่แล้วครับใบใบอ่อนที่มันแทงออกมาเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเพสลาดเนี่ยเดี๋ยวก็จบแล้วครับเนี่ยรุ่นรุ่นอย่างเงี้ย รุ่นอย่างพุ่มนี้ก็จบแล้ว เส้นกลางใบเขียวแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็คงแก่แล้วไม่เกินสัปดาห์นะ
มันมีหลายรุ่นไงใบอ่ะใบก็หลายรุ่น
อืม ครับ
ลูกก็หลายรุ่น
ไม่รู้ อืม
แล้วออกแตกแบบแตกน่าเกลียดนะพี่พี่พี่ติ๊กเนาะ แตกน่าเกลียดนะแตกแบบโอ้ยแตกอะไรขนาดนี้เนี่ย
แต่เป็นข้อ
แตก
แตกน่าเกลียดแตกแบบ
แตกเป็นพุ่ม
เออแตกน่าเกลียด
ๆคือมันไม่ได้แตกพร้อมกันหมดนะ แตกบางกิ่ง
ใช่ใช่จริง
ที่ถ้าแตกบางกิ่งไม่อันตรายครับ
อ๋อไม่อันตรายใช่ไหมเห็นคุณหมอเขียนบอกไม่อันตราย
ครับ ไม่ไม่ไหลเป็นช่อพร้อมกันทั้งต้น
อ๋อไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับ
อ๋องั้นก็ ไม่น่ากลัวใช่ไหมพี่ติ๊ก
ไม่น่ากลัวครับ แล้วอย่างลูกโตโต
ลูกโตโตแล้ว
ครับโตเยอะแล้ว
อ๋อไม่ไม่ไม่ต้องห่วงมาก
ครับ
คือ ลูกใหญ่พอที่จะแย่งอาหารใบได้ครับ
แล้วเมื่อกี้ไปที่สวนนู้นเขาใหญ่อะ
อ๋อ
เล็กกว่านี้ครับ
เล็กกว่านี้ใช่ไหม
เล็กกว่านี้อีกครับ เอ่อประมาณแค่นี้ โลนิดๆแต่ไม่ได้ใหญ่อย่างนี้ครับไอ้นี่มันโลกว่าจะสองโลแล้ว
ต้นข้างในตรงนี้มันโตต้นข้างนอกจะเล็ก
แล้วอย่างหนึ่ง ใบใบอ่อนที่แตกเนี่ยมันไม่มีลูกมันไม่เกี่ยวกับลูก
ใช่ใช่มันไม่ค่อย